สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม วันนี้จะพามาดูวัวในฟาร์มนะครับ เห็นวัว2ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ ต้องบอกว่าเป็นวัวที่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ2ตัวนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้ครับ เป็นวัว F1 นะครับ นี่ให้ดูฝั่งนี้ นี่ ตัวนี้เพิ่งผสมไปนะครับผม ด้วยการทับตัวนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าได้มายังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ท้องแล้วนะครับผมประมาณ 3-4 เดือนครับ อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับผม โอเคฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง มาดูฝั่งนี้ สวยไหมครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่ครับ ดู ขอเท้าความสักหน่อยนะครับ น่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ถ้า FC จำได้นะครับ ที่ผมไปถ่ายฟาร์มวัวในจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่ชื่อว่าก้าวทศฟาร์มนะครับผม พอจำได้ไหมครับที่แกเลี้ยงวัวบราห์มันสายพันธุ์แท้บราห์มันลูกผสมนะครับ นี่ หลังจากที่มีการถ่ายคลิปไปนะครับ ก็มีการพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มตลอดครับ และเจ้าของฟาร์มนะครับผมได้แจ้งผมว่าแกแบ่งวัวให้กับเกษตรกรนะครับผมไปเลี้ยงประมาณ6คนแล้วนะครับคือแกจะแบ่งทีละ2ตัวแบบนี้แหละครับ ผมก็เลยลองคุยกับแกว่าเอาวัวมาแบ่งให้พ่อผมเลี้ยงด้วย2ตัวครับ แกก็ตอบรับเร็วมากเลยนะครับตัวหนึ่งก็ให้กับคนเลี้ยงนะครับส่วนอีกตัวก็ให้กับเจ้าของวัวนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับกฎเกณฑ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ คือต้องเป็นคนที่รักวัวจริงๆครับผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับไม่ทราบด้วยซ้ำว่าจะให้วัวตัวไหนมาเลี้ยงครับ พอวันที่แกมาส่งนี่แหละผมโทรไปถามแกเลยเอ้า พี่ ให้วัวแบบนี้ผมมาเลี้ยงเลยเหรอ โอ้โหนี่ครับ ให้วัวสวยๆแบบนี้ครับมาเลี้ยงแล้วก็ทำท้องให้ด้วยนะครับสุดยอดนะครับ ก้าวทวดฟาร์มครับต้องขอบคุณมากเลยครับ นี่พ่อผมดีใจมากเลยครับได้วัวคู่นี้มาเลี้ยงนะครับ แต่ก็ต้องแจ้งแบบนี้ว่าส่วนใหญ่ผมเป็นคนเลี้ยงเองครับแจ้งตรงๆว่าวัวเลือดสูงครับ มันต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับพ่อผมแกไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นคนดูแลเองนะครับ2ตัวนี้นะครับ เลี้ยงวัวมันก็เหมือนกับเลี้ยงขอเปรียบเทียบกับหมาแล้วกันครับอย่างกับหมาบ้านเนาะเราเลี้ยงให้ข้าวให้อะไรปกติได้เลี้ยงแบบนั้นไปก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเราเลี้ยงหมาพันธุ์ครับถ้าเราไปเลี้ยงเหมือนหมาบ้านครับมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนต้องเป็นคนที่เข้าใจจริงๆอย่างเช่นผมนะครับผมเลี้ยงหมาไซบีเรียนครับต้องคุยแบบนี้ว่าบางคนนี่เลี้ยงหมามาเกือบค่อนชีวิตแล้วแหละยังไม่ทราบเลยว่าหมาเป็นสัตว์กี่วันครับใช่ไหม2ตัวนี้ให้อาหารครับวันละ2กิโลนะครับ ก็อาจจะตื่นนิดนึง เพราะว่าเปลี่ยนที่นะครับ และทางเจ้าของฟาร์มนะครับไม่เคยได้ปล่อยวัวเลยนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งครับก้าวทดฟาร์มนะครับผมก็ต้องแจ้งตรงๆแบบนี้ว่าการแบ่งวัวแบบนี้คือมีความเสี่ยงอยู่แล้วถ้าเจ้าของแบ่งวัวให้กับเกษตรกรที่ไม่ได้รักวัวจริงๆครับผมพอเขาเอาไปเลี้ยงครับ ทำให้วัวเราเสียได้เลยครับก็ต้องพิจารณาในเรื่องนี้นิดหนึ่งนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับสวยไหมครับ โอเค ให้ดูฝั่งนี้ ก่อนที่ผมจะเอาวัวมานะครับผมได้เสนอแกไปว่า ถ้าเราจะแบ่งวัวนะครับผมอย่างเช่นว่าแบ่งตัวนี้ให้เจ้าของวัวนะครับ แบ่งลูกตัวนี้ให้คนเลี้ยงแบบนี้คือไม่แฟร์นะครับคืออยากให้แกหลีกเลี่ยงนะครับผมความเสี่ยงในการเลี้ยงครับอย่างเช่นว่าพอเราแบ่งวัวตัวนี้กับผู้เลี้ยงนะครับผู้เลี้ยงก็จะเลี้ยงดีแต่ตัวนี้นะครับ ถ้าเจอแบบเกษตรกรที่มีความเห็นแก่ตัวนิดหนึ่งครับ แล้วก็จะเลี้ยงวัวอีกตัวหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้กติกาว่าพอเขาคลอดครบทั้งสองตัวนะครับ อย่างเช่นว่าตัวนี้คลอดก่อนครับ ตัวนู้นคลอดหลังนะครับ เราก็จะใช้เป็นการสุ่มนะครับผมใครที่ทายถูกนะครับผมก็จะได้ตัวแรกไปนะครับ ใครที่ทายผิดก็จะได้ตัวที่สองไปอย่างนี้เลย ลดความเสี่ยงในเรื่องการดูแลวัวนะครับ โอเค กินหญ้าดีมากเลย ตอนนี้ก็กำลังปรับสภาพครับ นี่ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เขาตั้งชื่อว่าน้องน้ำตาลครับ ฝั่งนู้นไม่รู้ชื่ออะไรครับ ไม่รู้ผมจำชื่อถูกหรือเปล่านะครับแต่ผมตั้งชื่อเลยว่าเรด1เรด2ครับผม ตั้งชื่อให้ใหม่ละเรด1ฝั่งนี้เรด2ฝั่งนู้น โอเค นี่ครับ บอกเลยว่าพ่อผมแกชอบมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวัวตัวใหม่อีกตัวนะครับ ที่พ่อผมแกเพิ่งซื้อมานะครับ เอามาจากตลาดบ้านสวายเลย10,000 เดียว แถมยังเป็นวัวท้องด้วย ไม่ซื้อวัวช่วงนี้จะซื้อช่วงไหนล่ะครับ ผมกำลังเก็บเรื่อยๆนะครับ นู่นวัวผมอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็นลูกของวัวกระโดนครับผสมกับชาโรเล่นะครับ ผสมหลอดนะครับ นี่เห็นไหม สดใสแล้วสดใสแล้ว เดี๋ยวพามาดู นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่แหละครับผม วัวที่พ่อเกดซื้อมานะครับ10,000อันนี้ท้องแล้วนะครับผม3-4 เดือนนะครับ และผมก็กำลังจะซื้อวัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นวัวตัวผู้นะครับผมอายุประมาณ 8-9 เดือนครับ ราคา 8,000 บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามา ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปรับตัวเลยนะครับโอเค ถ้า FC จำได้นะครับ วันก่อนผมเพิ่งอัปเดตไปนะครับนี่ ลูกวัวที่ซื้อมาตัวละ 5,200 ครับ นี่ครับตัวนี้ก็สุขภาพดีแล้ว โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ยังไม่อ้วนเท่าไหร่ยังผอมอยู่ แต่ตัวนี้ครับผมนี่บีฟมาสเตอร์ ตัวนี้กินหญ้าโคตรเก่งครับ เลี้ยงโคตรง่ายอ่ะบอกงี้เลย เลี้ยงง่ายมาก เลือดสูงทั้ง3ตัวเลยนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ ปกติวัวผมเยอะกว่านี้นะครับ17-18 ตัวนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมเลี้ยงวัวแบบนายฮ้อยนะครับผมกึ่งนายฮ้อยนะครับ เลี้ยงไปด้วยขายไปด้วยนะครับ ถึงจังหวะขายก็ขายนะครับผม ในบางครั้งก็ขุนวัวขายนะครับ อย่างที่ FC ทราบเลยช่วงนี้ผมไม่ได้หาวัวโครงมาขุนเพราะว่า ผมหาเปลือกมันล้างไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย ผมเลยอย่างชอบเลยเชื่องมาก โคตรเชื่องเลยครับ คือตอนที่มาวันแรกไม่ต้องไล่เลยนะครับผม วิ่งเข้าคอกเองเลยนะครับทั้ง3ตัวนะครับ น่ารักจริงๆ ผมว่าการเลี้ยงวัวมันสนุกนะครับ มันได้ลุ้นไปด้วยนะครับผมนี่อย่างเช่นตัวนี้ โตไปเขาจะเป็นยังไงนะครับคือเราก็มีความสุขของเรานะครับ อย่าไปทุกข์อะไรเลยนะครับผมการเลี้ยงวัวนะครับเราเลี้ยงสิ่งมีชีวิตนะครับผมเราควรที่จะใส่ใจเขาด้วยนะครับ และการเลี้ยงวัวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่มีใครห้ามเราเป็นนายฮ้อยนะครับ ไม่มีใครห้ามเราเป็นพ่อค้านะครับ ใช่ไหมครับ เราสามารถเป็นพ่อค้าได้ด้วยนะครับผมเลี้ยงด้วยขายไปด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ เลี้ยงวัวต้องขายเป็นนะครับ สิ่งนี้ผมย้ำทุกครั้งนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่รักในการเลี้ยงวัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ